ยูคาลิปตัส เป็นยาแก้ไอ รักษาไซนัสไล่ยุง แล้วก็แมลงได้ ยูคาลิปตัสนั้นถือว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยรักษาโรคทางเดินหายใจและก็ปอด โดยการใช้น้ำมันที่กลั่นได้จากใบสด สรรพคุณเป็นยาแก้ไอ ขับเสมหะ บรรเทาอาการข้อ สูดดมรักษาไซนัสอักเสบ ทางเดินหายใจ แล้วก็ปอดไล่ และยังช่วยไล่ยุงและแมลงได้อีกด้วย วิธีและปริมาณที่ใช้ก็คือโดยการใช้น้ำมันที่กลั่นได้จากใบสด 0.5 มิลลิลิตร หรือ 8 หยด กินหรือทำยาอมไล่หรือฆ่ายุงแล้วก็แมลง หรือจะใช้ใบสด 1 กำมือ ขยี้ขยี้ ซึ่งกลิ่นน้ำมันที่ออกมานั้นจะช่วยไล่ยุงและแมลงได้ สำหรับข้อมูลทั่วไปของยูคาลิปตัสนั้น มีชื่ออื่นๆก็คือ โกฐจุฬารสน้ำมันเขียวหรือมันเขียว เป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ 10-25 เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มหนาทึบค่อนข้างกลม ลำต้น เปลาตรงเปลือกหุ้มลำต้นมีลักษณะเรียบเป็นมัน มีสีเทาสลับสีขาวและน้ำตาลแดงเป็นบางแห่ง เปลือกนั้นเปลือกนอกจะแตกร่อนเป็นแผ่นหลุดออกจากผิวของลำต้น เมื่อแห้งจะลอกออกได้ง่ายในขณะสด ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับเป็นรูปหอก ยาว 3-12 นิ้ว กว้าง 0.5 ถึง 0.8 นิ้ว ก้านใบสีเขียวอ่อนมนๆทั้งสองด้าน ใบห้อยลง เส้นใบมองเห็นได้ชัด ดอกออกเป็นช่อตามข้อต่อระหว่างกิ่งกับใบ มีก้านดอกเรียวยาว มีก้านย่อยแยกไปอีก ออกดอกเกือบตลอดปี ผล มีลักษณะครึ่งวงกลมหรือรูปถ้วย ผิวนอกแข็ง เมื่ออ่อนจะมีสีเขียวและจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อแก่ มีผลแก่ปลายผลตอนแยกออก นั่นคือ เรื่องราวของยูคาลิปตัสนะครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการรักษาโรค ทางเดินหายใจและก็ปอด โดยใช้น้ำมันที่กลั่นได้จากใบสด เป็นยาแก้ไอ แล้วก็ขับเสมหะบรรเทาอาการข้ออักเสบ สูดดมรักษาไซนัสทางเดินหายใจแล้วก็ปอด และยังสามารถช่วยไล่ยุงและก็แมลงได้อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แล้วก็ rspg.or.th